ปู ชุดนี้น่ารักจังเลยลูก ยาย่าเลยสวัสดีค่ะยาย่า แม่สวัสดีค่ะ สวัสดียาย่าเหรอลูก สวัสดีค่ะ ใช่แม่มาถึงกี่โมงคะพรุ่งนี้ เย็นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นั่นเลยค่ะแม่เดี๋ยวแม่เอาให้นั่งไว้ก่อนนั่งไว้ก่อนนับ1 ถึง 10 1 2อันนี้ไงแม่หยิบให้3ยิ้มหวานก่อน นี่นี่นี่แม่หยิบให้ นี่ นี่นี่โอ้ยโห
Baby, oh baby, B B B.
เป่าเปา ใครชื่อเป่าเปาอ่ะ พูดเป่า เรียกเป่าเปาสิพูดเป่าเปา เป่าเปา หลับไปแล้วค่ะ นอนอืดแบบนี้เลย
จมูกบานอะไรขนาด
นอนจมูกบานอย่างนี้เลยค่ะ ปิดตาก็ไม่สนิทค่ะหวงสมบัติ